ครับ
ห้าห้าห้าหยุด
สวัสดีครับ วันนี้เรา
ไม่แกให้เอาสูตรยี่ห้า
ค่ะ
มาอยู่กับ
ไม่ก็เอาทีละห้าทีละห้า
นักเรียนนะครับ วันนี้เป็นห้องทดลองแบบธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้คืออยู่บริเวณหน้าอาคารนะครับ
อ่า
โรงเรียน SANGKHA ครับ
ฝากช่อง I and M Channel ได้ได้ไหมคะ
ช่องอะไรนะครับ ดูหน่อยฮะ ช่องอะไรนะครับแอมแอมอะไรนะฮะ
ช่องสลาสลามิง Channel ค่ะ
สลาสลามี Channel หน้าตาก็แบบนี้แหละนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ
อันนี้อันนี้ช่อง YouTube ครูชื่ออะไรคะ หนูจะไปติดตาม
อ๋อช่องครูเลยครับ
ปะกรณ์หรือเปล่าคะ
จ้า
เอ๋ครูได้เงินกี่ล้านคะครู
นี่ครับเด็กๆหืมหลายล้านแล้วครับ
เลิศ
เฮ้ยก็ไป
นี่ครับเด็กๆ เราอนาคตจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ
เป็นหมอค่ะ
เป็นหมอใช่ไหมครับ อืมนี่ครับดูหน้าตาสัตวแพทย์ไว้ครับ สงสัยจะคุยกับสัตว์รู้เรื่องนะครับนี่
รั่ว
อ่า
พี่ไฟมันเอาไหม
โอ้ยรั่ว
เอาละเอาละถ้า
ไม่เป็นไร
มัน error แล้วก็ต้องทิ้งนะครับ อืมอันนี้คือ
อ๋อ
เป็นการทดลองทางวิทยาศาสตร์ครับ หน้าอาคารเลย ฝั่งด้านนี้จะเป็นวิชาเคมีครับ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นวิชาชีวะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะไปเดินดูชีวะนะครับ
อาชีวะขอขอทดลองอะไรกันคะครู
อาชีวะเขาผ่าหัวใจหมูครับ ดูลักษณะการทำงานของหัวใจนะครับ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ผ่าหัวใจเลย
อันนี้
อันนี้เป็นวิชาเคมี อันนี้เราทำอะไรครับอธิบายหน่อย
เอ่อกำลังทดลองอันนี้กำลังกรองน้ำฝรั่งสดค่ะกับ
กรองน้ำฝรั่งสด
จะดูความแตกต่างระหว่างน้ำฝรั่งสดกับน้ำฝรั่งกล่องที่ซื้อกันค่ะ
สิบ ใส่เลยนะเพื่อน
อืม สดกับกล่องที่เราซื้อคุณสมบัติจะต่างกันไหมใช่ไหมครับ
ลงวันไหนคะนี่
ค่ะ
หึ
ลงวันไหนคะ
สักครู่ครับนี่ถ่ายเสร็จก็ลงนะครับนี่
ได้ค่ะ ชื่อ channel อะไรนะคะ
ช่องครูเลยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูทางนี้กันก่อนครับ อันนี้ฝรั่งเนาะกลุ่มนี้ฝรั่งเดี๋ยวกลุ่มนี้เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันก่อน กลุ่มนี้เป็นอะไรครับสับปะรดนี่ยังไม่ค่อยได้เริ่มมาเลยนะฮะ
ยังไม่ได้ดำเนินการครับ
เนี่ยครับ กลุ่มนี้อ่ะถัดจากสับปะรดเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นอะไรลูก
กับน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นอะไรครับสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับ อืม เอากล่องกับกับสดใช่ไหมครับเรามาเปรียบเทียบกัน
ใช่
เนี่ยครับ
น่ารักมาก
น่ารักนี่หมายถึงอะไรครับสตรอเบอรี่หรือคนครับ
ลืมฉันชวนค่ะ
กระดาษทิชชู่ก่อน
อืม
ไหนทิชชู่
เปรียบเทียบรอดูครับรอดูอันนี้เป็นการทดลองเล็กๆน้อยๆครับ จุดเริ่มต้นของนักวิทยาศาสตร์น้อยของเราครับ เรามาดูฝั่งด้านนี้ครับเขาทำอะไรกันเยอะแยะ อืม มาเลยครับ มาดูกันหน่อย อันนี้เป็น เป็นอะไรครับ
น้ำมะเขือเทศค่ะเป็นมะเขือเทศแบบสดกับแบบที่เขาคั้นออกมาให้เรากินเนาะอ่ะวัดจดค่า
น้ำมะเขือเทศ อือฮึ
pH ที่เกิดขึ้นหลังการไตเตรตค่ะ
น้ำ
ค่ะ
นี่ครับ
จดค่ะ คนหนึ่งเวลาทำแลบนักเรียนต้องช่วยกันจดค่า pH นะคะ
ครูผู้สอนครับคุณครูสุรภาแสงสว่างหรือสุรภาชาแนล
แบบจดค่า ค่ะ
นะครับ คุณครูก็ใส่ชุดกราวมาเลยครับ
อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างแบบแบบอะไรนะ แบบสดหรือว่าแบบบรรจุภัณฑ์นะคะ
ส่วนชุดกราวนักเรียนนี่
แบบบรรจุภัณฑ์
มีกลุ่มละชุดนะครับไม่พอ
มีกลุ่มละชุด เพราะว่าโรงเรียนเรามีทั้งหมดแปดตัวให้คณะครูไป
อืม อืม
ก็แบ่งเป็นคนละตัวนะคะ
นะครับ
วัดค่าเลยค่ะ
แต่อย่างน้อยเด็กๆก็จะได้เห็น
ใส่ค่า
เนี่ยครับกระบวนการนะครับ
ค่ะ ค่า pH นะคะ
อ่า
อันนี้ก็ทำการไตเตรตกรดซิตริกที่เราพบตามม
โอเคครับ อันนี้มไหนนะกุ๋ย
.5 ค่ะ
มห้าเนาะ
5ทับ5
ห้าทับห้า
ได้ทำทุกห้องเลยค่ะ
อืม
ที่สอนค่ะ
ครับ เรามาดูฝั่งด้านนี้กัน กลุ่มนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไรลูก อันนี้เป็นอะไรครับน้ำอะไรเอ่ย
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาว แสดงว่าต้องเปรี้ยวนะครับ ถึงต้องเป็นน้ำมะนาวนะครับ ดูจากคนแล้วก็น่าจะใช่อะนะฮะ กลุ่มนี้น้ำมะนาวครับ
อยากลองชิมไหมคะ
หึ
ใส่สารแล้ว
ใส่สารแล้วต้องลองชิมนะครับโอ้โหหวังดีกับครูมากเลยนี่ครับ อันนี้คือกระบวนการเล็ก ๆ น้อยๆครับ ดูคนทดลองครับ ยังไงไม่รู้เหมือนซึมซึมๆอะไรยังไงอกหักมาหรือเปล่าครับหรือไงฮะ
ขาเล่าค่ะครู
ง่วงค่ะ
ฮะ เหมือนซึมซึมๆแบบเหมือนไม่ได้เอาจิตใจมาด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
เราไปหาผู้ชายค่ะ
อืม เนี่ยครับเล็กๆน้อยๆ
ไม่ตาย
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิชาชีวะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นเคมีนะครับนี่เคมี ตัวนี้เป็นอะไรลูก ตัวนี้เป็นอะไรครับ
เอาบอกคุณครูหน่อย ตัวนี้เป็นตัวอย่างอะไร
อะไรครับ เกี่ยวกับอะไรลูก น้ำส้มเนาะเอาครูยังมองไม่เห็นส้มเลยอ่ะ ไหนอ่ะส้มเอ้าส้มยังไม่ได้แกะเลยนี่ไงส้มส้มนี่ครับ
นี่นะคะ อุปกรณ์นักเรียนอย่าวางอย่างนี้นะ เวลาวางอุปกรณ์อ่ะ
อันนี้วิชาเคมีครับ
เวลาอ่าเนี่ยจะใช้จะใช้อย่างนี้นะคะ
ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับว่า
ให้นักเรียนคล้อง
น้ำคั้นจากผลไม้สดกับผลไม้กล่องนะครับ
คล้องอย่างเงี้ยก่อน
คุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรแบบไหนนะครับ
นะคะคล้องเพื่อไม่ให้มัน
อย่างน้อยๆเด็กก็จะมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ อย่างที่อธิบายไปนะครับว่าชุดกราวเนี่ยมีไม่ครบครับ ก็จะมีบางกลุ่มเท่านั้น อย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับ ที่จะมีชุดกราวในการใส่ครับนี่ครับ
สวยบอ
อืม อืมบางคนก็ชอบถ่ายรูปนะครับ ก็ให้เพื่อนถ่ายรูปแล้วก็ทำทรงเอานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิชาชีววิทยาครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแบบไม่เชิงวิชาการเท่าไหร่นะครับ มาด้านนี้ครับ ชีววิทยา เรามาดูกันหน่อยครับ คุณครูทิพรัตน์สวัสดีคุณครูครับ สวัสดีครับอ่าชีวะห้องแลบของเราวันนี้อยู่กลางธรรมชาติเลยครับ ก็จะมีหน้าม้าฝั่งนู้นด้วย อันนี้กลุ่มกลุ่มสร้างบรรยากาศครับนี่ครับ อันนี้คือสำหรับคนที่อกหักนะครับ ก็จะถอดใจออกมา <laughs> อ้าวเอาเป็นหัวใจอะไรคุณครู
หัวใจหัวใจไก่อะไร หัวใจ
หัวใจไก่
หัวใจหมู
หัวใจหมู อันนี้
หัวใจหมู
เรียนเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของ
เอ่อ ระบบหมุนเวียนเลือดค่ะ
ระบบหมุนเวียนเลือด
ตอนนี้ก็ผ่าหัวใจนัด
อืม
นัดมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะหลังปีใหม่ออนไลน์อีกก็เกือบจะไม่ได้ทำ
อือฮึ อืม
อ่าอาทิตย์ที่แล้วก็ออนไลน์อีกก็ มาทีนี้ต้องรีบคว้าไว้ก่อนแบบ
ครับ เดี๋ยวจะได้ออนไลน์อีกเนาะนี่ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
หัวใจหมู ทำไมต้องใช้หัวใจหมูครับคุณครู
มันมันก็ใกล้เคียงกับหัวใจคนนะคะ แล้วมันก็มีขนาดใหญ่ศึกษาได้ชัดเจนได้ง่าย
อือฮึ ใกล้เคียงกับหัวใจคนที่สุดแล้วเนาะ
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ
อืม ครับผมคล้ายกับคนเลย
ค่ะ
แต่ละกลุ่มก็จะเป็นไงครับส่งตัวแทนมาดูใช่ไหมครับตอนนี้
เอ่อไปล้างหัวใจไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง
อืม
อ่าถ้าเสร็จแล้วมารวมกันแล้ว
อ่า แต่ละกลุ่มนะครับ แต่ละกลุ่มก็จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกลุ่มนี้กันหน่อย กลุ่มนี้เริ่มอยู่เนี่ยแสดงว่ากลุ่มนี้ก็มีใจนะครับ มีใจอยู่บนโต๊ะวางไว้อยู่
นั่งกับคนอื่นก็ได้นี่ใส่ไม่ได้หรอกค่ะ
อืม กลุ่มนี้ด้วยเช่นกันครับ กลุ่มนี้ก็มีใจครับ มีใจเดียวครับ กลุ่มนี้ อืมอยู่ตรงนี้เลย
หลายใจอยู่ครับ
อืมมันหลายใจอยู่ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มีใจเดียว
ใจอยู่กับเธอไปหมดแล้วครับ
นะ ใจอยู่กับเธอทางนี้เลย ทางนู้นก็เหมือนกันครับวางโอเคครับ วันนี้ก็มาดูกระบวนการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ครับโรงเรียน SANGKHA ครับ อาจจะไม่ได้เชิงวิชาการเท่าไหร่ครับ หมายถึงว่า
ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาผ่าหัวใจ
วิดีโอนะครับ ไม่ได้วิชาการแต่ว่าเด็กๆเขาก็เรียนวิชาการนะครับ
ผ่าผ่าหัวใจทีนี้ ซ้ายขวา ซ้ายขวาแบบนี้ ฝั่งนี้คือฝั่งไหนคะ ฝั่งนี้
ตอนนี้ก่อนที่จะมีการผ่าตัดคุณครูก็อธิบายก่อน
ขวาขวา ซ้ายหรือขวา
ย้อนกลับไปที่เคมีของเรากันต่อครับ ย้อนกลับมาที่เคมี ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้มีอะไรดี แต่ก็อยากจะมากลุ่มนี้
ก็มีก็มีคน
มาแล้ว
ฝีปากค่ะ
ทดลองที่หน้าตาสวยไงคะ
มองไม่เห็นครับความสวยมองไม่เห็นเลยครับ
เอ
เพราะว่าโดนปิดบังไว้หมดครับ
อ ก็รอให้เป็นสัตวแพทย์ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยือนค่ะ
จ้า นี่ครับ
ไหนบอกจะเป็นครู
โอเคฮะ
ก็จะครูครูสอนวิชาอะไรคะครู
สอนฟิสิกส์ครับ
คะ
สอนฟิสิกส์ครับ